โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนั้นก็ขอสเก็บ Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ ฮูฮูนะครับแล้วก็ตะกรับสับเกม Minecraft เหมือนที่เคยได้วันนี้แล้วมาอยู่กันใน Minecraft รีวิว Add-on กันนั่นเองอ่าซึ่ง Add-on จะมารีวิวในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็น Add-on ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าต้องชอบมันแน่นอนนะครับและเห็นเอฟเฟกต์ไฟขนาดนี้นะครับผมแน่นอนนะว่ามันมาจากเรื่อง jujutsu kaisen นั่นเองอ่าเจ้า Add-on ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Add-on เกี่ยวกับโกโจซาโตรุโดยตรงเลยนั่นเองนะครับใคร เอฟ ซี ตัวนี้นี่บอกเลยว่าต้องชอบแน่นอนนะฮะอ่ะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมไปไปเลยโอเคผมนะและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน Add-on นี้นั่นเองปึ๊บอ่าไม่มีนะครับผมนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในตัวเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมอ่าก็คือเน้นที่ฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมยังไม่ได้แบบมีของหรือว่าไอเทมอะไรมากมายนะฮะอ่ะเอาไว้เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูไปทีละชิ้นแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรบ้างนะเริ่มจากอันแรกนะอันแรกเนี่ยมันคือ stat ของเราอ่าเห็นไหมลองดูนะเห็นไหมมันจะมี stat หลายอย่างนะครับจะมี endurance นะครับเลือดนะฮะ strength ความแข็งแกร่งนะ ability นะแล้วก็มีพลังคุณไสยนะครับซึ่งเราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับโดยการคลิกขวาเห็นไหมมันก็จะมีแบบเลือกให้อัปเกรดนะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีแต้มอะไรที่ไปอัพมันนะมันก็ยังอัพไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามาดูอันต่อมาดีกว่าต่อมานะครับอันที่สองอันนี้เป็น dash นะครับซึ่งถ้าเกิดกดที่ขวาเนี่ยมันก็จะเป็นการแบบเนี่ย อ่าเป็นการพุ่งนะครับ dash ไปอะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะแต่ว่าขอดู ยู ไอ ก่อนแล้วกันนะซึ่ง ยู ไอ เนี่ยก็จะมีอ่าแสดงพลังคุณไสยของเรานะเลือดนะฮะแล้วก็ evasive ซึ่งคืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะรู้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมโอเคซึ่งไอเทมของ Add-on เนี่ยหลักๆมีอยู่แค่สองชิ้นนะครับนี่คือเจ้าสิ่งนี้ครับผม นี่ มันคือชุดของโกโจนั่นเองเอาจริงจะเรียกว่าเป็นสองชิ้นก็ไม่ได้นะมันก็คือชิ้นเดียวนั่นแหละนะครับก็คือชุดของโกโจนี่แต่เท่ปะโคตรเท่เลยครับบอกแล้วเป็น add-on ของโกโจเพราะฉะนั้นของของโกโจต้องมาเต็มแน่นอนนะครับผมมาเอาเป็นเรามาดูกันเลยดีกว่าแม้ว่าพลังของโกโจใน add-on นี้จะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งวิธีการปลดล็อกอันดับแรกนะฮะก็คือเราจะพิมพ์ทับฟังก์ชันแล้วก็ทำด้วยคำว่า cheat นะครับแล้วก็ตั้ง max out นะฮะมันจะเป็นการปรับ stat ของเราให้เต็มร้อยเต็ม max นั่นเองจากนั้นเนี่ยมาทำการกดคลิกขวาที่เจ้าสิ่งนี้ครับผมปึ๊บ นี่เรียบร้อยผมนะเท่านี้แล้วก็จะมีคุณไสยของอาจารย์โกโจเรียบร้อยแล้วอ่าซึ่งบอกเลยแต่อันเนี้ยสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันนะแต่ว่าก่อนไปเริ่มกันเนี่ยผมขอหนูทดลองไหมมาผมขอแบบมีหนูทดลองนิดนึงนะฮะเออให้เห็นความแรงของมันนะครับผมมาฮะเดี๋ยวจะมาเริ่มกันทีละชิ้นเลยนะฮะเริ่มจากอันแรกเลยนะครับผมอันแรกเป็นรูปหมัดนะฮะนี่เป็นหมัดของโกโจนะฮะเขาก็จะบอกว่าเป็นโกโจ combat style ซึ่งมันก็จะมีสามท่าด้วยกันนะครับซึ่งในในในแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีแบบท่าย่อยด้วยนะเห็นไหมถ้าเกิดสมมุติว่าอันนี้ถ้าเกิดเราต่อยธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อย นี่เห็นป่ะ โอ้โหซึ่งมันแรงมากมันตายได้เลยเนี่ยดูดิซึ่งโกโจเราตายได้หมัดเดียวเลยนะครับผมซึ่งถือว่าโหดมากๆนะฮะโอเคมาดูกันต่อท่าที่สองนะครับซึ่งท่าที่สองนะครับผมจะเป็นการกระโดดเตะแบบนี้ ปึ๊บอ่าเห็นป่ะเฮ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้โห สุดยอดเลยครับคือมันไม่ใช่กระโดดเตะธรรมดานะมันต่อยด้วยนี่หว่าโอ้โหโคตรรัวนะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมทุกคนโคตรแรงโคตรอันตรายนะบอกเลยอันตรายจริงนะครับโดนไปมีตายนะฮะเมื่อกี้คือท่าที่สองของเรานะนะครับผมโอเคแล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับบอกอีกท่าหนึ่งนะจะเป็นการเหมือนกับ shockwave punch นะวิธีการต่อยแบบเหมือนกับต่อยกลางอากาศอะเออซึ่งการใช้คือเราจะทำการกระโดดแล้วคลิกขวาแบบนี้ครับผม ปึ๊บนี่มันจะเป็นการว้าไปข้างหลังแล้วก็ต่อยพึบแบบนั้นนะซึ่งบอกเลยว่าโคตรโหดนะนี่ เห็นปะมันจะมีว้าไปข้างหลังกับต่อยอากาศนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเจ๋งทั้งคู่นะฮะโคตรแรงนะซึ่งเอาจริงแต่ละค่าเนี่ยอาจจะเสียดายนิดนึงนะตรงที่ว่ามันมีแบบ cooldown นะโอเคผมก็เรียบร้อยนะครบแล้วนะครับผมสำหรับการโจมตีของโกโจธรรมดานะครับผมเราไปต่อที่อันต่อมาดีกว่าไหมอ่าอันต่อมานะครับผมนี่อันต่อมานะครับก็คือ Infinity นั่นเองนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าไงเป็นการแบบเปิดมุเกนเออประมาณนั้นนะครับซึ่งวิธีการใช้ก็คือกดที่ขวา อ่ะอันนี้เปิดแล้วนะครับผมคือแบบเปิดอมตะอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันมีสอง step นะเปิดคลิกขวาธรรมดาแล้วก็แบบ shift click ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงนะแต่ว่าก็ค่อนข้างต่างแหละนะครับผมอ่ะโอเคช่างมันแล้วกันนะไปต่อที่ส่วนสำคัญดีกว่าอ่าหลายคนอาจจะอยากจะเห็นแล้วนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมนี่มันคือไสยเวทสีฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการใช้เนี่ยมันจะมีอยู่สอง step ด้วยกันนะครับก็คือใช้ธรรมดาแล้วก็ใช้ shift click นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองใช้แบบธรรมดาก่อนไหมเออมาดูกันนะจะเป็นยังไงนะฮะมาดูสิหนึ่งสองสามสีฟ้า ตูมเป็นการเหมือนกับยิงแล้วมันก็มารวมกันตรงกลางนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกท่าหนึ่งไหมเอออีกอันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึงจะเป็นการ shift click นะครับซึ่งผมรู้สึกว่า sense ผมมันบอกว่ามันน่าจะแรงกว่าโอเคมาเดี๋ยวเราดูนะพร้อมหนึ่งสองสามปึ๊บเคนี่เฮ้ยชาร์จว่ะมีการชาร์จแล้วก็โอ้โห my god ผมพยายามขยับได้ด้วยนะ โอ้โห map map พังพังกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโคตรโหดนะฮะนี่อันนี้ก็คือไสยเวทสีฟ้าของเรานะฮะนี่เป็นไงแรงไหมโคตรแรงนะฮะนี่เดี๋ยว map ก็คือหายแล้วนะครับผมมามากันต่อที่สีต่อมาดีกว่านะครับนั่นคือสีแดงนะและสีแดงเนี่ยจะมีถึงสาม step ด้วยกันเลยนะเออมีสาม step ด้วยกันนะบอกเลยว่าโหดกว่าแน่นอนนะมาเริ่มจากท่าแรกอันนี้ธรรมดานะยิงธรรมดาพร้อมหนึ่งสองสามยิง ปึ๊บมีการชาร์จแล้วก็ตูมนี่เป็นการแบบอะไรอะเหมือนกับการระเบิดอะเออเป็น feel การระเบิดธรรมดานะโอเคก็ก็ก็ใช้ได้นะฮะมาดูกันท่าต่อมาดีกว่านะครับท่าต่อมานี้นี่น่าจะแรงขึ้นนะมาเขาบอกให้กด shift คลิกซ้ายใช่ไหมได้ถ้าอย่างนั้นก็กด shift แล้วก็คลิกซ้ายปึ๊บ โอเคครับผมอันนี้เป็นการ เฮ้ยเป็นการยิงออกไปครับผมนะซึ่งดูดิแรงเหมือนกันนะดูดิหายทั้งแถบเลยนะเนี่ยเออใครบอกธรรมดาไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยว่าแรงนะไอ้ท่านี้แรงท่านี้แรงมากมามามาแล้วก็เหลืออีก step หนึ่งนะครับผม step หนึ่งของเจ้าสีแดงนะฮะซึ่งอันนี้เขาบอกว่า ให้มองลงพื้นแล้วคลิกซ้ายเหรอให้มองลงพื้นแล้วคลิกนะฮะเดี๋ยวผมลองนะหนึ่งสองสามปึ๊บ อ๋อเป็นการแบบระเบิดตัวเองขึ้นนะฮะใช้สีแดงยิงเพื่อแบบระเบิดตัวเองขึ้นอ่า ประมาณนี้นะครับผมสับสีแดงนะฮะดูดิ ผมชอบนะดูแบบมันดูเท่ดีนะครับผมนะมันมีแบบโอ้โหหลากหลายท่าด้วยมีทั้งยิงเป็นลำแสงอะไรอย่างนี้นะเออเห็นป่ะผมบอกแล้วนะคนทำใส่ใจจริงนะครับผมนะชอบชอบชอบนะฮะมามาดูกันที่ต่อมาดีกว่านะอันต่อมาเป็น R Special Beast นะครับผมซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแบบ ระเบิดพลัง ธรรมดาป่ะเออ feel แบบปล่อยคลื่นเออเป็น feel แบบปล่อยคลื่นประมาณนี้มากกว่านะครับผมนะโอเคมาครับผมนะเรียบร้อยหมดไปแล้วนะฮะสับสีแดงนะฮะ
Okay.
และก็มาถึงสำคัญนะครับผมนะต่อมาอันนี้แหมสิ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแรงต้นๆอันดับต้นๆของเรื่องเลยนะครับนั่นคือไสยเวทสีม่วงนั่นเองอ่าซึ่งมีมาถึงสี่ step ด้วยกันนะครับโอ้โหมันจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะมาเริ่มจากอันแรกเลยนะตอนแรกเป็นธรรมดาแล้วกันมาไสยเวทสีม่วง นี่ มุราสกิแล้วก็ยิง อ้าว อุ้ยโอ้เดี๋ยวนะทำไมมันยิงมาฝั่งนี้คือผมได้ข่าวผมยิงฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอพี่โอเคอู้แต่ยิงมาฝั่งผิดฝั่งก็ถือว่าแรงอยู่นะดูดิเออใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่เอาใหม่ไหมขออีกรอบนะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยมาขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งรอบปึ๊บ เออยิงให้ถูกยิง ตูม ตายแต่ตายไม่ไม่ไม่รู้สิผมรู้สึกอย่างไม่แรงนะโอเคไม่เป็นไรอ๋ออันนี้มันแบบขนาดย่อขนาดย่อมันยังไม่ใช่ของจริงนะมามาดูค่าของจริงดีกว่านะค่าของจริงเขาบอกว่าให้กดชิดและคลิกขวาโอเคถ้าอย่างนั้นมาลองกันเลยนะกันนะมาถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่านี่มาแล้วโคตรเท่นะแอนิเมชั่น
仕方ない。少し乱暴しようか。
เออนี่
術式順転、
สีฟ้า
青。術式反転、
แล้วก็ไสยเวทสีแดง
赤。
รวมตัวกันเป็นสีม่วง
挙式。
เฮ้ยดูแอนิเมชั่นนี่โคตรเท่นะ ยังไงก็ยิง
紫。
มุราสกิ ยิง ตูม โอ้โห โคตรแรงนะครับผมดูดิโอ้แล้วมีเพลงด้วยโอ้ติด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 ลิขสิทธิ์ไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ไม่ได้ โคตรโหดนะครับดูดิแบบทะลุทะลวงมากเลยนะ โอ้ลึกลึกลึกจริงลึกจริงแรงจริงนะครับผมนี่ขนาด step ที่สองนะท่านผู้ชม step ที่สองนะอ่ายังมีอีกสอง step นะครับผมนะซึ่งเมื่อกี้ธรรมดาต่อมามีแบบปล่อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเอ้าโอ้ผมว่าตาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบระเบิดเลยไหมเนี่ยฮะเอ๊ะแต่เมื่อกี้มีแอนิเมชั่นโคตรเท่เลยนะมามาดูดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไงเออโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็มองพื้นนะฮะแล้วก็เล็งปึ๊บโอเคโอ้นี่มาแล้ว
こう、変更、
เฮ้ย
カラスと称名、
กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็
表裏の。
เอ้ยอย่าบัง
挙式。
โอ้โห โอ้ my god โคตรแรง แต่เมื่อกี้มันบังอ่ะ แม่งเอ้ย เอาใหม่แล้วกันนะฮะ โอ้แต่แรงจริงเมื่อกี้ และอีกขั้นหนึ่ง step สุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผม นี่มันคือกางอาณาเขตพรมแดงไร้เขตนั่นเองครับผม อ่า มาอยากเห็นไหมว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะก็กางอาณาเขตพรมแดงไร้เขตปึ๊บ
領域展開。
ริวคิดเห็นไข่ นี่มาแล้วนะ ตัดเข้า cutscene อีกแล้ว โคตรเท่อะ cutscene แต่ละรอบนะ
無料空。
นี่มาแล้ว ปึ๊บ ยังไง นี่โอ้โหแสงสีเสียงตะการตาเหลือเกิน โอเคมาเอาจากนี้ยังไง โอเคโอ้โหกล้องกล้องจะสั่นโอ้โหกล้องสั่นมากกล้องสั่นมาจากวันนี้ แล้วก็ตูม นี่โอ้โหโคตรสวยอะท่านผู้ชม สวยงามมากนะ โอ้โหพรมแดนไร้เขตจริงๆ นี่เรียบร้อยผมเข้ามาแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเอาจริงผมว่ามันก็ก็แบบเหมือนกับมอนมันจะขยับไม่ได้นะแล้วก็สามารถต่อยได้นะครับวันนี้พอมันมอนมันขยับได้แล้วก็ต่อยแบบอย่างนี้เลยเออชิวๆอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าแบบบอกเลยนะว่า เนี่ยโอ้โหโคตรเจ๋งเจ๋งจริงนะครับผมนี่เป็นไงพรมแดนไร้เขตของจริงนะครับแล้วว่าเราจะขุดออกก็ไม่ได้นะ หนีออกก็ไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าผมสมมติถ้าผมเดินมาสุดๆนี้ใช่ป่ะ ปึ๊บนี่มีการวาร์ปกลับด้วยโอ้โหโคตรเจ๋งนะฮะนี่สมมติผมเดินมาสุดแล้วใช่ไหมปึ๊บนี่เห็นปะออกไม่ได้นะครับผมโคตรเจ๋งอ่ะเออชอบมากนะครับแล้วก็โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการกางอาณาเขตนะซึ่งมันกินพลังงานเยอะมากเลยเห็นปะโอเคงั้นวิธีการยกเลิกก็กดคลิกขวาที่เดิมนะครับปึ๊บ อ่าเห็นปะเป็นการแบบ cancel domain นะโอ้โหโคตรเท่มีเอฟเฟกต์แก้วแตกด้วยเมื่อกี้เห็นปะโอเคครับผมมาฮะงั้นเอางี้มาถึงสุดท้ายเลยละกันนะครับสำหรับอ่าไสยเวทสีม่วงขั้นสูงสุดแล้วนะครับผมหวังว่าตอนนี้จะไม่มีพวกตัวพวกนี้มาเข้ามาขวางนะมาไสยเวทขั้นสูงสุดแล้วนะมาเรามาดูดีกว่านะว่าขั้นสูงสุดมันจะเป็นยังไงนะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ชิปมองขึ้นแล้วก็คลิกปึ๊บ นี่ครับผมโอ้โห ระเบิดพลังขั้นสุดยอดครับผมโอเควันนี้ลอยขึ้นลอยขึ้นเอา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 ยังไงยังไงยังไงโอ้โหโอ้โหต้นไม้บังโหแล้วก็ โอ้ โอ้ my god คอมจะระเบิดออกไม่ใช่นะสุดยอดครับผมนี่นะฮะพลังแห่งไสยเวทสีม่วงของแท้ของแท้จริงนะโอเคแล้วก็สุดท้ายนะครับแหมเหมือนจะหมดยังไม่หมดฮะอีกอันนึงนะสุดท้ายเมื่อกี้นะครับของการอาณาเขตเนี่ยมันก็มีอีกแบบหนึ่งกันนะเห็นไหมอาณาเขตมีสองแบบนะครับผมมีแบบ ศูนย์จุดสอง second ด้วยนะซึ่งมันเป็นตอนที่โกโจเนี่ยกลางที่สถานีไฟใช่ไหมที่แบบไม่อยากให้คนแบบบาดเจ็บอะไรอย่างงี้นะมาเดี๋ยวลองไหมเขาบอกว่าให้กด Shift แล้วคลิกอย่างนี้ปึ๊บ
領域展開。
ริวคิกเทนไข
無料空。
ตู้โบโกโจ อ่ะโอเคผมนี่ตอนนี้ก็น่าจะกลางแล้วนะครับผมซึ่ง มัน มัน มันทำให้ไอ้พวกนี้มันหยุดนิ่งหรือเปล่าคือผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันทำให้พวกนี้มันหยุดนิ่งหรือเปล่าก็ก็ไม่นะเออแล้วมันกดแล้วมันได้อะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถ้าใครรู้บอกด้วยนะครับผมแล้วแต่ก็อ่ะเอาว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอ่า Add on ของโกโจนะขอเรียกว่า Add on โกโจนะกันทั้งที่มันจะไม่ใช่ Add on ของโกโจก็ตามแต่นะว่าจริงอ่ะจริงๆมันก็คือ Add on จูจูตสึนั่นแหละนะครับแต่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขา beta มาให้เราเล่นแค่โกโจเท่านั้นเออจริงๆมีตัวอื่นอีกเยอะแยะมากเลยนะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าพัฒนาทำเสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยแน่นอนนะฮะแหมขนาดนี้ต้องยอมยอมใจเลยนะครับผมนะก็โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากโหลดไปเล่นเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเป็นซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจก็ลืมไลค์ก็ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย